สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นเกมให้ดูนิดนึงกับเกม Ghost Recon Wildlands นะ เกมนี้ก็เป็นเกมจากค่าย Ubisoft นะครับ ซึ่งตอนนี้ใน Steam Store นั้นกำลังลดราคาอยู่เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกมนี้จากพันกว่าบาท เหลือ สองร้อยหกสิบแปด บาทนะก็เลยจัดมาทันที เกมนี้มีขนาดประมาณ เจ็ดสิบ กิกครับ ผมก็ติดตั้งลงบน micro SD card เรียบร้อยนะ แนะนำนิดนึงนะครับ เกมนี้ตรงคุณสมบัติเนี่ย ตรงโปรตอนเนี่ย นะแนะนำให้ตั้งเป็น Proton Experimental ไว้นะฮะ มันจะดีกว่า เอาละมา ลอง ไม่ลองละเล่นเลยแล้วกันนะครับ ตัวผมเองก็ยังเล่นไปไม่เท่าไหร่เลยนะ เดี๋ยวจะเริ่มเล่นใหม่ให้ดูเลยนะครับอันนี้ก็เป็น ยู บี ไอ Launcher ผมปรับกราฟิกของเกมนี้เป็น High นะ High ทุกอย่างมีอยู่อย่างเดียวที่ผมปรับเป็น Medium ก็คือ Shadow นะครับ ในส่วนของเงาอ่ะผมเลือกเป็น Medium เอา Medium แล้วกัน แล้วก็ตัวเกมก็รองรับปุ่มกดของ Steam Deck ได้ปกตินะเริ่มเกมมานะครับ มันก็จะให้เราตั้งตัวละครนะ เลือกตัวละครว่าจะเอาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อันนี้นายก็เลือกเป็นผู้ชายนะครับ เราก็มาปรับแต่งได้ครับอันนี้เสื้อผ้า อืม ผมชอบอันนี้จริงๆเลย อ่ะฮะ ประมาณนี้พอ ความยากก็เลือกเป็น Arcade นะ Arcade ก็คือจะง่ายสุดครับ ระดับนะ Arcade ก็เหลือเกินแล้วครับ มันจะเป็น Open World เลยแบบใหญ่ๆกว้างๆเลยนะ แมปมันนะ ก็จะเป็นประเทศโบลิเวียนะ ผมปรับ High เนี่ย จะทำให้ frame rate วิ่งประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบสอง นะครับ ประมาณนี้
The agent they murdered.
มา เรา ข้าม skip ข้ามส่วนนี้เลยนะครับ
You knew him?
มาเริ่มต้นกันใหม่ มันโหลดอยู่นะอ่า โผล่มาแล้ว โอ้ ทิวทัศน์สวยงามนะครับ นี่ดู
Time to earn your pay, people. Put on your game faces.
I tell you, I'm not too comfortable working with Pac Katari and these rebels. Their kind of ideology always ends up with more bodies in the ground. What's your feeling on this op, Nomad?
End of the day, this is a revenge mission. We need to focus and get this done quick before we get stuck between local politics and a firestorm of cartel bullets. First objective, track down that Santa Blanca lieutenant so we can find Amaru.
Hooah.
เอาละครับ เริ่มเกมมาแล้วก็จะมี ทีมของเรา ทีมของเราจะมีอยู่สามคน รวมผมด้วยก็จะกลายเป็นสี่คนนะครับ นี่มันยืนกระจายกันอยู่ตรงนี้ ส่วนการบังคับทิศทางครับ ก็ ใช้อนาล็อกทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการ เดินหน้าถอยหลังอย่างนี้นะครับ เดินหน้า ถอยหลัง ซ้ายขวานะ ปกตินะ ส่วนแกนอนาล็อกทางด้าน แกนอนาล็อกทางด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้นะ ก็จะเป็นการปรับมุมกล้องแบบนี้ครับ นี่ ได้ใช้ยังไงเวลาเรากด แอล สอง เพื่อทำการเล็งนี่แบบนี้ ก็กดอนาล็อกทางด้าน ขวาในการ ส่ายไปส่ายมานั่นเองอ่าแล้วก็เหมือนเกม First Person ทั่วไปที่เราเล่นนะเช่น Call of Duty ก็จะแบบแบบนี้แหละฮะ เอาละ กราฟิกในเกมสวยมากเลยนะครับ เพราะเราปรับ High เลยอ่ะไม่เชื่อนะอ่ะใครบอกไม่เชื่อ มาดูครับ ไม่มีใครพูดว่าไม่เชื่อเลย มึงจะอวดใช่ไหม <laughs> มา ก็เนี่ยฮะ ปรับ High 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 มาตรง Shadow Quality เนี่ยผมเลือกเป็น Medium นอกนั้นผมก็จะเป็น High หมดเลยนะครับ ผมสารภาพเลยนะตอนแรกเว้ย ผมไปดูเกมเนี้ยใน YouTube อยู่ช่องหนึ่ง ผมเห็นเขาเล่นหลายเดือนแล้วล่ะ ผมว่าทำไมกราฟิกมันไม่สวยเลยวะ ผมไม่รู้เขาปรับอะไรอะนะ ผมเลยไม่ซื้อไง ผมเลยแบบลังเลไม่เอาซื้อมากลัวไม่สวยเสียดายตังค์อยากเล่นที่ดีด้วยสวยด้วยนั่นนะ นิสัยเราอย่างเงี้ยนะ แต่สุดท้ายล่าสุดนี่เขาลดราคาไง ทุกทีลดสามร้อยกว่าบาท รอบนี้เหลือสองร้อยหกสิบแปดเว้ย เอาเลยลองดู พอจัดมาแล้วเราก็ปรับกราฟิกเป็น High แบบ ของเราแบบนี้นะ เออ ใช้งานได้ แจ๋วเลยอะ แบบสวยเลยนะครับกราฟิกเนี่ย แสงเงาเอ่ยการเคลื่อนไหวเอ่ยมามาดูการเคลื่อนไหวนะครับว่า Overlay เนี่ย มันจะดูค่า เอฟ พี เอส ได้ตรงนี้นะเนี่ย คุณลองดูนะครับ ตอนนี้มัน สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ ประมาณ สี่สิบ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบสอง ครับประมาณนี้นะ มา ก็จะขับรถไปตามจุดหมายครับ ก็จะให้เราไปจุดเหลืองๆเนี่ยนะ ด่านแรกเป็นอย่างนี้กันหมดนะครับ เลือกได้สองคันนะฮะ รถก็จะเอาทางนู้นกับคันนี้ก็ได้มา ไอ้เพื่อดีลีลาขึ้นช้าเดี๋ยวเนี่ยไป นะประมาณ สี่สิบ เฟรมครับ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ เฟรม ยังไงมันก็ไม่ใช่ สามสิบ เฟรมปกติไง ผมว่ามันก็ดีนะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันด้วยตาเนื้อนะ ว่ามันลื่น ยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวนะจะเปิดเสียงเกมแล้วนะครับ เกือบชนชาวบ้าน
Heads up, hostiles in the area.
Drone is airborne.
อันนี้ผมใช้โดรนในการบินดูว่ามีศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างครับนี่
Roger that. Moving. Ready to engage.
I see a second target. Tango number three. Don't want to spook the target. Switch to suppressors.
เก็บไปหนึ่งตัวครับ
Got eyes on the target. Let's move.
I'm getting a position. I'm moving to position. Ready to fire. Enemy down.
ก็เราสั่งให้เพื่อนเราเก็บตัวหนึ่งเรายิงตัวหนึ่งครับแหมเกมมันดีอย่างนี้นี่เอง สมจริงนะครับ พยายามคิดวิธีการหน่อยนะ ไม่ใช่ดุมๆก็ไปยิงนะฮะ
Spotting another tango.
Moving to position. Ready. Call the shot. Hey, we got a narco. Inside the watchtower. Relax, we're still good. Yo, Sicario with a submachine gun.
Where you got him?
The sandbag emplacement, see?
เราต้องไปจับไอ้เจ้านาโก้ตัวนี้ฮะ เหลืองๆข้างหน้านี่นะครับ
Get that tequila.
Ah, pinche cabrón. Here's the deal, asshole. You answer my questions, or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit.
รีด ข้อมูลจากมันครับ
Lo entiendes? Chill the fuck out, cabrón. What do you want? Amaru, where can I find him? <laughs> You serious? That's what this is about? Sure thing. He's at Atoya Farm. Go on. Then you can see what we do to people who fuck with us. People like you. We need to get this done in a hurry.
น่ายิงมันทิ้งจริง
Amaru's an old man. He's not gonna last long under torture.
Shit, if they've been working on him for a while, there's a good chance he's already dead. Maybe, maybe not. Amaru's a major player in the rebel movement. The cartel will keep him alive as long as they can to find out what he knows.
We can't afford to take any chances. There's too much riding on this. Let's move. Got another tango. I got a third target.
I'm getting a position. Good to go.
Let's get moving. The cartel isn't gonna wait around for us to track down and rescue Amaru.
Tango knows somebody's got a beat on him. Oh, here we go. Opening fire.
Shitballs.
อุ้ยยิงเราทางไหนเนี่ย
That's one down.
โอเค
Clear. How you guys holding up?
ข้ามถนนก็วิ่งดีๆนะฮะ วิ่งแบบน้านี่ รถชนไตหานะ
These supplies will buy us a lot of goodwill from the rebels.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงงงงงทิศ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาเอารถ รอเพื่อนก่อน <laughs> ผมว่ามันเป็นเกมที่กราฟิก สวยมากๆเลยนะฮะเกมหนึ่ง กับแนว Open World แบบนี้นะ เพราะว่าแมปมันกว้างอ่ะแล้วก็ มีต้นไม้มีธรรมชาติ อารมณ์เหมือนเราเล่นเกมไอ้นี่แหละครับไอ้พวก Far Cry อะครับแต่มันพัฒนาขึ้นมา เป็น แบบว่าเห็นด้านหลังของตัวละครใช่ไหม เป็น third person ใช่ไหมฮะเออเขาเรียก third person นะเนาะคล้ายๆอย่างพวก Resident Evil ที่เราจะเห็นด้านหลังของตัวละครแผ่นหลังอะนะ ถ้าอย่าง Far Cry บางทีเราจะเห็น ไม่ใช่บางทีเลย Far Cry นี่ก็เห็นมือเห็นแขนเนี่ยเวลาเราวิ่ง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 เนี่ยนะ อันนี้มันก็จะ ดูโอเคไง อ่ะชนเขาอีก ชนรถเขาก็บุบจริงๆนะฮะ แล้วบางทีเราขับรถแบบลุยๆเกินไปตกเขาตกอะไรนะ ถึงเวลารถไหม้เลยนะครับ เกมก็จะเป็นลักษณะนี้นะ แล้วก็สภาพอากาศครับเนี่ย ท้องฟ้าแบบนี้นะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องอีกสักแป๊บฮะในเกมตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ โอ้โห เนี่ยฝนตกพอฝนตกถนนมันก็จะเปียกๆเลยครับกราฟิกก็จะสวยงามเลย เอาละครับวันนี้ ก็มาเล่นให้ดูนะนิดนึงกับเกม Ghost Recon Wildlands ก็ น่าจะเป็นแนวทางให้ท่านตัดสินใจได้นะครับว่า อยากเล่นเกมแบบนี้ไหมชอบเกมแบบนี้ไหมบน Steam Deck สามารถเล่นได้ด้วยถ้าชอบก็สามารถไปซื้อได้นะนะมาเล่นเป็นไกด์ให้ดูแล้วนะครับว่าเออให้มันเล่นได้เว้ยนะแม่งปรับ High ด้วยเล่นได้ด้วย แล้วก็เกมเป็นเกมที่เราชอบด้วยและที่สำคัญคือตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับ ถามว่าเล่นออนไลน์ได้ไหมเล่นได้นะแต่นะเล่นไม่เป็นดังนั้นผมก็จะเล่นในส่วนของ campaign mode แบบออฟไลน์แบบนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆเล่นได้ยาวเลยนะ map มันใหญ่นะมันมีทั้งเมื่อกี้ท่านอาจจะเห็นแล้วมีมอเตอร์ไซค์อันนี้คือรถเก๋งรถกระบะรถจี๊ป เฮลิคอปเตอร์ มีให้เราขี่หมดเลยนะให้เราขี่ให้เราขับฮะเออจะใช้คำนี้เลย ดังนั้นผมคิดว่าเกมนี้นี่น่าจะ น่าจะถูกใจหลายๆคนเลยล่ะเห็นว่าต่างประเทศเนี่ยต่างชาตินี่ชอบกันมาก เพราะว่ามันเหมือนเป็นการอ่า พลิกแนวทางการเล่นเนาะจาก Far Cry จาก Ghost Recon ภาคเก่าๆมานะฮะแล้วก็มาเป็นแบบนี้พัฒนาขึ้นนะครับ กราฟิกผมว่าสวยเลยละ บน Steam Deck เราปรับ High ได้สบายแต่ถามว่าถ้าเกิดเราปรับ High อย่างนี้นะ แล้ว เล่นด้วยแบตเตอรี่ธรรมดาเนี่ยได้ประมาณกี่ชั่วโมงผมว่าประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งก็ ก็แย่แล้ว ก็แบตจะหมดแล้วนะครับดังนั้นถ้าเล่นแนะนำก็อยู่บ้านก็ เสียบอะแดปเตอร์เล่นได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าแบตมันจะเสื่อมนะฮะ อะแดปเตอร์ใช้อะแดปเตอร์แท้ที่มันแถมมานะครับอย่าไปใช้อะแดปเตอร์ปลอมหรืออะแดปเตอร์ที่ไฟไม่ถึงนะ เอาละครับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับกับรีวิว แนะนำเล่นเกม Ghost Recon Wildlands นะถ้าชอบวิดีโอของน้าก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้าด้วยนะครับและถ้ามันมีวิดีโอไม่ใช่มีวิดีโอมีโฆษณาขึ้นมาเป็นไปได้ก็ รบกวน กดดูโฆษณาให้น้าหน่อยนะอย่าเพิ่งไปปล่อยข้ามมานะครับเพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นการ ไหลช่วยช่องของน้าได้อย่างดีแล้วตอนนี้มีรายได้สามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทแล้วนะครับ <laughs> ต้องถึง สามพัน ถึงจะถอนได้ก็ล้อเล่นนะครับ ถ้าไม่อยากดูก็กดข้ามได้เลยในส่วนโฆษณาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะก็เอามาให้ชมนะ แต่ถ้าอยากสนับสนุนไงก็ช่วยนะก็กดดูโฆษณาเท่านั้นเองเอาละฮะขอบคุณมากนะครับเหมือนเดิมนะผมรักพวกคุณทุกคนเลยนะครับยังไงก็ถ้ามีคำถาม หรือมี อะไรไม่ใช่มีอะไรมีความสนใจในส่วนของ Steam Deck ก็ไปที่ Facebook ในกลุ่ม Facebook นะครับพิมพ์คำว่า Search อ่ะหาลองหาดูนะ Steam Deck User Thailand ก็ จะมีผมอยู่ที่นั่นนะครับผมเป็นผู้ดูแลอยู่ที่นั่นนะก็เรียนเชิญนะครับถ้ามีปัญหามีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Steam Deck ถ้าตอบได้ ก็จะพยายามหามาตอบเลยครับ โอเคเอาละฮะ สะใจนะละเดี๋ยวนะก็ไปเล่นต่อนะ ขอบคุณมากครับที่รับชม บ๊ายบาย